สวัสดีครับพบกับผมศักดิ์สิทธิ์ภูมิประเทศใน guideline ชีวิตนะครับ วันนี้ขอนำคำว่าการค้นคว้าทางจิต ที่เรียกสั้นๆว่าสมาธิมาฝากไว้เป็นข้อคิดกับทุกท่านนะครับ สมาธิคือการตั้งมั่นของจิต ถ้าว่ากันไปแล้ว ตัวของเรานี้ประกอบไปด้วยสิ่งสำคัญอยู่สองส่วนด้วยกันนั่นก็คือกายกับใจ ท่านเปรียบเทียบไว้ว่าใจเหมือนนายกายเหมือนบ่าว การปฏิบัติใจนั้นมีงานที่จะต้องทำหลายอย่าง เช่นการเรียนหนังสือ ก็ต้องหาความรู้ใส่ใจ การทำบุญสุนทานก็หาความดีใส่ใจ การทำสมาธิก็คือการหาความผ่องใสความสะอาดใส่ไว้ในใจ รวมความว่าทุกคนมีงานหลายอย่างที่จะต้องพัฒนาทางจิตใจของตนเองให้เจริญขึ้น ในบรรดางานปฏิบัติทางใจนั้น มีงานอย่างหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดนั่นก็คือการตั้งใจ การตั้งใจนั้นเป็นการหรืองานแรกที่เราจะต้องทำงานเป็นลำดับต่อไป เช่นเราจะใช้แก้วเราก็ต้องตั้งแก้ว เราจะใช้โต๊ะเราก็ต้องตั้งโต๊ะ การตั้งเป็นงานอย่างหนึ่ง เช่นคนจะร้องเพลงหรือคนจะชกมวย เขาก็ต้องตั้งท่าตั้งทาง เช่นเดียวกัน เรามีใจ เราจะใช้ใจของเรา เราก็ต้องตั้งใจ การตั้งใจนั้น ยากกว่าการตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ ตั้งแก้วน้ำ เพราะเหตุไร เพราะใจนั้นเป็นนามธรรม จับต้องไม่ได้ ผูกมัดด้วยเชือกก็ไม่ได้ รัดด้วยลวดก็ไม่ได้ ขันด้วยน็อตก็ไม่ได้ ตั้งใจจะเป็นการทำที่ยากมาก เพราะฉะนั้นจะต้องมีวิธีการทำให้มันตั้งมั่นหรือมั่นคงให้ได้ นั่นก็คือสมาธิที่แปลว่าการตั้งใจมั่น หรือเป็นความตั้งมั่นของจิต หรือสภาวะที่จิตแน่วแน่ต่อสิ่งที่กำหนดไว้หรือจดจ่อไว้ เช่นพบในพระไตรปิฎกหลายที่มีคำว่าจิตตสะเอกคตา หรือเรียกสั้นๆว่าเอกคตา ซึ่งแปลว่าภาวะที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่ง คือการที่จิตกำหนดแน่วแน่อยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ฟุ้งซ่านหรือส่ายไปในสิ่งต่างๆ เป็นต้น ถ้าวัดความมีระดับของสมาธิ ระดับของสมาธินั้นแบ่งออกเป็น3ระดับด้วยกันนั่นก็คือ คณิกะสมาธิ สมาธิชั่วคราว เป็นสมาธิขั้นต้นๆ ซึ่งคนทั่วไปอาจใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่ในการงานชีวิตประจำวันให้ได้ผลดี และจะใช้เป็นจุดตั้งต้นในการเจริญวิปัสสนาเป็นลำดับต่อไป 2. อุปจารสมาธิ สมาธิแบบเฉียดเฉียด หรือสมาธิจวนจะแน่วแน่ เป็นสมาธิขั้นระงับนิวรณ์ได้ ก่อนที่จะเข้าสู่สภาวะ แห่งฌาน เป็นต้น 3. อัปปนาสมาธิ สมาธิแน่วแน่หรือสมาธิที่แนบแน่น เป็นสมาธิระดับสูงที่มีมากในฌานทั้งหลาย ถือว่าเป็นผลสำเร็จ ที่ต้องการของการเจริญสมาธิ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงสัตรู้อริยสัจสี่ก็ด้วยการค้นคว้าทางจิต รู้เท่านั้นยังไม่พอ การค้นคว้าทางจิตนั้นต้องมีวิธีการทำ ซึ่งก็มีคนทำกันอยู่หลายวิธีเหมือนกัน แต่วิธีที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงทำจนสำเร็จนั้นเรียกว่าสมาธิ การทำสมาธินั้นถ้าพูดตามหลักวิชาการคือการรวบรวมกระแสจิตให้แน่วแน่ และให้จิตหยุดนิ่งอยู่ในอารมณ์ อันเดียวหรือจุดเดียวเป็นต้น เช่นเรามีไฟฉายอยู่หนึ่งกระบอก เรา ไม่ได้ใช้กลวยหรือ มีตัวอะไรที่บังคับแสง แสงก็กระจายไปรอบด้าน อย่างนี้แสงจะไม่พุ่งไปไกล และมีความสว่างน้อย อาจมองไม่เห็นสิ่งที่ เป็นของเล็กๆ หรือสิ่งที่ละเอียด ได้นั่นเอง ไฟฉายกระบอกเดียวกัน มีแสงเท่ากันมีถ่านเท่าเดิม แต่เราใช้กลวยหรือตัวบังคับแสง แสงนั้นจะแรงหรือพุ่งไปไกลกว่า กระบอกไฟฉายกระบอกแรกที่เราไม่มีตัวหรือมีกลวยบังคับนั่นเอง เช่นเดียวกัน ไฟฉายดวงเดียวกันถ่านเท่าเดิม แต่ มีตัวบังคับที่หมุนบังคับปรับแสง ให้สู่จุดเล็ก ตามลำดับ แสงนั้นก็จะสว่างพุ่งไปได้ไกล มองถึงความละเอียด เห็นถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆ หรือวัตถุเล็กวัตถุน้อย ได้อย่างง่ายๆ ชั้นใดก็ฉันนั้น จิตของคนเราก็มีกระแสเหมือนกัน เราเรียกว่ากระแสจิต บางทีเราก็เรียกว่าความคิด โดยปกติความคิดของคนเราจะกระจายออกไปรอบตัว คิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ ไปเรื่อยเปื่อย อาการของจิตอย่างนี้เรียกว่าจิตฟุ้งซ่าน ลงได้มีจิตหรือมีอาการอย่างนี้แล้ว ความคิดมักจะพร่า ไม่กระจ่างแจ่มใสมืดมัวเป็นต้น เปรียบกับไฟฉายเดินทาง ภาพที่หนึ่ง ซึ่งปราศจากการบังคับแสง การทำสมาธิ คือการค่อยๆรวมกระแสจิต หรือรวมความคิดให้รัดตัวเข้ามาใน จุด หรือ เขตบังคับ ชั้นในๆ เป็นลำดับ คนที่สามารถรวบรวมจิตได้ดีที่สุด เข้าถึงชั้นในมากที่สุด นั้นเรียกว่าการเข้าถึงฌาน ก็มีรูปฌานสี่อรูปฌานสี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นการเข้าสมาธิดังกล่าวมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์อย่างแน่นอน และตามวัตถุประสงค์ของการทำสมาธิ นั้นมีด้วยกัน2อย่างนั่นก็คือ ประการแรก การทำกระแสจิตหรือรวบรวมกระแสจิตอันแรงกล้า มีแสงสว่างจ้าฝ่าธรรมดา แสงสว่างนี้เรียกว่าปัญญา หรือสมาธินั้นทำให้เกิดปัญญา ดังพระบาลีท่านยืนยันไว้ว่า สมาธิปริภาวิโต ปัญญมหพโร โหติมหานิสังโส สมาธิทำให้ปัญญาใช้ได้ผลมากหรือมีอานิสงส์มากนั่นเอง ประการที่2ทำให้กิเลสหมดไป หมายความว่า จิตของคนเราตามปกติย่อมเต็มไปด้วยกิเลสความรักความชังความหลงพอกพูนอารมณ์ทั้งดีและร้าย จนกระทั่ง ได้ชื่อว่าเป็นปุถุชนหรือคนที่มีกิเลสหนา ทีนี้จิตที่ถูกควบคุมเข้าสู่สภาวะหรือขีดจำกัดทีละขั้นทีละตอน ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อตนนั้นสลัดอารมณ์อันรกรุงรังภายในจิตใจนั้นให้มากที่สุด เมื่อสามารถสลัดสิ่งต่างๆออกไปได้ จึงเข้าสมาธิชั้นในๆได้เป็นลำดับ เปรียบเหมือน มีประตูอยู่8บานหรือ8ชั้น นอก หรือชั้นนอกนั้นกว้างแล้วก็แคบลงไปเป็นตามลำดับเป็นลำดับไป คนที่หาบของลงมานั้น เมื่อผ่านประตูแรกเข้าไป ก็เข้าไปได้ ส่วนประตูที่2นั้น ต้องทิ้งหาบไว้ข้างหนึ่งหรือหิ้วของไป ส่วนไปประตูที่3นั้นต้องทิ้งของทั้งหมดถึงจะเข้าไปได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเข้าไปไม่ได้ ส่วนประตูที่4ต้องเอี้ยวตัวเล็กน้อย ถึงจะเข้าไปได้ ประตูที่5ต้องเฉียงตัว ถึงจะเข้าไปได้ คือแคบลงแคบลงแคบลงตามลำดับนั่นเอง ฉันใดก็ฉันนั้น เปรียบเสมือนจิตก็ต้องปล่อยวางอารมณ์เลวร้ายทั้งหลาย เรื่องฟุ้งซ่านทั้งหลายถึงจะเข้าฌานได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าสมาธิถึงจุดลึกๆ จิตก็จะบริสุทธิ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับ รวมความว่าสมาธินั้นมีประโยชน์อยู่2อย่างก็คือ ทำให้เกิดปัญญาอันแก่กล้า 2. ทำให้บรรลุนิพพาน เพราะฉะนั้นดูจากชีตที่ผมแสดงไว้นะครับ ก็จะเห็นไว้ว่าการเข้าสมาธินั้นหรือเข้าเป็นจุดลึกๆเข้าไป เพื่อเข้าไปสู่ระบบของฌานนั้น 1. สงัดจากกามทั้งหลาย สงัดจากอกุศลกรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌานซึ่งมีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา เป็นต้น 2. เมื่อเข้าบรรลุสู่ฌานที่2ก็จะมีความผ่องใสแห่งจิตภายใน มีภาวะแห่งใจ เป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจารเพราะวิตกและวิจารระงับไป มีแต่ปิติและสุข เกิดแต่สมาธิอยู่ 3. เมื่อปิติจางไป มีอุเบกขาอยู่มีสติสัมปชัญญะและเสวยสุขด้วยกาย บรรลุตติยฌานเพราะมีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เพราะละสุขละทุกข์ โสมนัสและโทมนัสดับหายไป จึงบรรลุเข้าสู่จตุตถฌานอันไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ นี่คือการเข้าสู่รูปฌานก็มีปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ส่วนการเข้าอรูปฌานนั้นก็คือการเข้าสู่จิตที่ละเอียดยิ่งขึ้นไป นั่นก็มีอากาสานัญจายตนะฌาน ลำดับต่อไปก็เป็น วิญญาณัญจายตนะฌานและอากินจัญญายตนะฌาน และฌานที่ 4 ก็คือเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ซึ่งเป็นฌานที่ละเอียดจิตนิ่ง เป็นสภาวะที่ประณีต สุขุม เป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้น การทำสมาธินั้นก็มีสองความหมายด้วยกัน หรือสองลักษณะด้วยกันนั่นก็คือ ความหมายเบื้องต่ำได้แก่ตั้งใจทำความดีตามควรแก่วัยของตน พยายามอย่าปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอย พยายามทำจิตใจของตนให้อยู่ในสมาธิในเบื้องต้น คือการสำรวมใจให้แน่วแน่ ในกิจการหรือในสิ่งในการงานที่เราจะต้องทำและรวมลงสู่จุดเดียวกัน นั่นคือตั้งใจให้มั่นในการทำการงานนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือหรือทำการงานทั้งหลาย พยายามทำให้ดีที่สุดคือมีใจตั้งมั่น ความหมายที่สองคือความหมายเบื้องสูง หมายถึงการเข้าฌาน วิธีปฏิบัติคือปลีกตัวออกจากกามารมณ์หาที่สงัด เงียบ และนำจิต หรือปฏิบัติเข้าสู่สมาธิให้ได้ ถึงขั้นสงบ นิ่งที่เรียกว่าฌาน ก็มีดังที่อธิบายมามีรูปฌานสี่อรูปฌานสี่เป็นต้น ประโยชน์หรือผลที่จะได้รับจากการเข้าฌานนั้น ก็คือทำให้จิตใจของเรานั้นบริสุทธิ์ สละจากกิเลส หรือลดกิเลสได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือตามลำดับลงไป จนเข้าถึงนิพพานได้ ก็ด้วยสมาธิ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงค้นพบอริยสัจสี่ก็ด้วย ที่เรียกสั้นๆว่าสมาธิเป็นลำดับไปนั่นเอง จนถึงสภาวะแห่งการค้นพบอริยสัจสี่เพราะฉะนั้น การค้นคว้าทางจิต ที่เรียกว่าสมาธินี้ จึงเป็นข้อคิดและข้อฝากกับทุกท่านไว้นะครับ ว่าเราควรทำสมาธิตามสภาวะของตน ไม่ว่าจะทำการงานที่ตั้งใจทำงาน หรือการกับพระสวดมนต์ก็ดีตั้งใจกับพระสวดมนต์เป็นต้นถือว่าเป็นการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นการค้นคว้าทางจิตที่เรียกสั้นๆว่าสมาธินี้ จึงขอฝากกับทุกท่านนะครับ ถ้ามีประโยชน์มีสาระ โปรดกรุณากดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยครับ จากผมศักดิ์สิทธิ์ภูมิประเทศครับ สวัสดีครับ